เย้ ไปไหนคะวันนี้
ไปทะเลที่ฝนตก
ไปทะเลที่ฝนตกไปพัทยานั่นเอง แก้วคอนเสิร์ตสนุกป่ะคะ
สนุกมากเลย
ทุกคนเรามีเรื่องอะไร เรามีเรื่องอะไรจะบอก เรามาผิดเดือนเย้ จะบ้าตาย อยากดูคอนเสิร์ตแต่มาผิดเดือนนะ
อายปะ ไม่อาย
ไม่อายชอบน่ารัก
ได้เหรอ เอาอะไรมาน่ารักอ่ะ
ตอนนี้เราก็เลยจะไปเที่ยวกันนะคะใช่ไหมพี่แก้ว
ค่ะ
พายเรือเดี๋ยวพาไปพายเรือ
เดี๋ยวไปพายเรือเดี๋ยวไปพายเรือ
เดี๋ยวพาไปพายเรือแหมก็ว่าอยู่โรงแรมมีอยู่คนเดียว ได้ของเล่นแล้วพอใจเลยนะ โตแล้วเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เออเนาะ ฉีกดีๆนะจะได้เก็บดี
ฉีกตูดเลย
ๆฉีกตูดเลย